สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ้ตุ่มก็พามาชมรถแมคโครตักดินนะคะ พี่น้อง หน้านี้ก็รถแมคโครตักดินถมดิน หน้าแล้งนะคะถมที่ปลูกบ้าน ถมที่สาธารณะทำสวนสาธารณะทำทางเดินทาง ที่ออกกำลังกาย หน้าแล้งนี่จะนิยมถมดินกันนะคะรถวิ่งสะดวก ไปแล้ว ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ